บกลางวันนี้
ใช่ค่ะ
ส้มตำ อืม
กับข้าวกล้อง ไม่ใช่ข้าวเหนียว คือจะบอกอร่อยมาก อร่อยแบบสุดๆเลยอ่ะ
มะละกอกรอบ
อืม สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิพ่อ
อืม
ผู้ชมก่อนก็อยากเห็นว่าเราทำอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่
Family on Tour ครับ
ทัวร์หรือยังอ่ะตอนเนี้ย
ยังไม่รู้อ่ะใจเย็น
ทำไมถึงยังไม่ทัวร์คะ
เดี๋ยวก็หนาวแล้ว เดี๋ยวก็ทัวร์
<laughs> นานจนแบบทุกคนบอกว่าโหยเปลี่ยนชื่อช่องเถอะ
ใจเย็นๆสิครับ
ตอนแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรหน่อยบอกหน่อยสิ
จะกินข้าวเที่ยงนะครับ คุณพ่อ
อืม
ไม่รู้จะเอาอะไรกินก็เลยวิ่งไปเอาคะน้ามาสามต้น
ว้าว
แล้วก็จะมาผัด
คุณผู้ชมคือคะน้าเราอ่ะสวยมากเลยอ่ะก็เอามาให้ให้ดูหน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสองอันเลยสองอันเลย ท่านผู้ชมจ๋าดูดิ ดูดูดู ดูคะน้านะคะ นี่ สวยมาก แล้วคือไม่เคยใส่ยาฆ่าแมลงไม่เคยแบบใส่สารเคมีเลยอ่ะ ดูสิ ดูต้นมัน โอ้โห อวบมาก แล้วก็อะไรอีกกำลังซอยใช่ไหม
ซอยก่อน
แล้วก็อะไรอีกเนี่ย
อันนั้น คะน้าเม็กซิโกเอามา
นี่
เปาะมัน
ผัดรวมใช่ไหม
ผัดรวม
เนี่ยทุกคนคะน้าเม็กซิกันด้วย เอามาผัดรวมกัน นี่กับข้าวตอนเที่ยงของเราสองคนตายายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสามีทำอาหารให้กินอ่ะ คืออย่างที่คุณแม่เคยพูดนะเนาะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เกิดมามีบุญมากๆนะคะ ทุกคน นอกจากว่าบุญที่แบบมีลูกที่ดีแล้วนะคะ ก็ยังมีสามีที่ดี แต่ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะคะ ทุกคน เออ ที่เรามีลูกที่ดี มีสามีที่ดีก็เพราะว่าเราบ่มเพาะสามีเรากับมือ แล้วเราก็บ่มเพาะลูกเรากับมือค่ะทุกคน
ดูหน้าดูหน้า
เออ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อยากจะพูดอะไรให้ทุกคนฟังเนาะ
<laughs>
ในขณะที่ทำกับข้าวซอยไปด้วย ทุกคนก็ดูการซอยผักของคุณพ่อไปด้วย แล้วคุณแม่ก็เมาไปด้วยเนาะ อืม เมื่อสองวันก่อนนะ คือก่อนที่เราแบบว่า อ่า จะนอนด้วยใช่ไหมคะทุกคน เออ อย่างเงี้ย <clears throat> คุณแม่ก็ อ่ากำลังจะเอาครีมนะทุกคนมาทาหน้าให้กับคุณพ่อใช่ไหม แต่อยู่ดีคุณพ่อเขาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
ถ้าคุณแม่อะ
จะพูดทำไมแม่มันในสื่อมันพูดไม่ด
พ่อฟังก่อน เรามีอะไรเราต้องเราต้องคุยกับท่านผู้ชมทุกคนคือครอบครัวเรานะ
ี
หนูไม่เคยเห็น
เข้าใจ
หนูไม่เคยมอง เอฟ ซี ว่าเป็นคนอื่นนะ หรือว่าทุกคนคือครอบครัว เพราะเราอยู่ด้วยกันทุกวันอะลืมตาปุ๊บก็เจอกันเลยเนี่ย เออ คือจะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยนะคะ ทุกคน แม่กำลังจะทาครีมให้คุณพ่อใช่ไหมพ่อคุณพ่อเขาตากแดดเนาะ หน้าเขาไหม้เงี้ย ก็เอาครีมมาทา อยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าวันหนึ่งถ้าคุณแม่เสียชีวิตไปเนาะ ถ้าวันหนึ่งที่คุณแม่เสียชีวิตไป เขาจะขอลูกไปออกบวชตลอดชีวิต ทุกคนได้ยินอย่างเงี้ยเราเป็นรู้สึกยังไงเดี๋ยวก่อน ทุกคนลองคิดดู
จะพูดพอแล้ว
ทุกคนลองคิดดูอ่ะคุณแม่
มันเป็นความลับ มือมือเหนียวอะไรเนี่ย
ฟังก่อนเพราะ ไม่มีเนี่ย
โอ
หนู้ หนูไม่ได้ทำอะไรเตื้อพ่อฟังก่อนพ่อฟังหนูก่อนพ่อ
จะทำกับข้าวเนี่ย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูให้เวลาหนูแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหนูให้พ่อไปคือคุณพ่อนะคะทุกคนเขาอยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมาเองคุณแม่กำลังจะเอาครีมนะคะแบบทาลงไปที่หน้าของเขาใช่ไหมอยู่ดีเขาก็มองหน้าคุณแม่อย่างซึ้งนะคะคือคุณแม่นะเป็นคนที่ลึกซึ้งอยู่แล้วนะคะสามารถสัมผัสความรู้สึกอะไรได้หมดทุกคนหมาแมวแม้กระทั่งคนแล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าถ้าเดี๋ยวก่อนถ้าสมมติคุณแม่เสียชีวิตไปอ่ะนะวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาอ่ะจะขอลูกไปบวชตลอดชีวิตเขาจะเข้าป่าเลยค่ะทุกคนเนี่ยแล้วเขา
ไปอยู่วัดป่าครับ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าคือเขาจะหาผู้หญิงนะคะแบบที่ดีอย่างคุณแม่นะคะในชาตินี้ไม่ได้แล้วอันนี้เรื่องจริงทุกคนคุณแม่ไม่ได้ว่าคุณแม่รู้ว่าคุณแม่เป็นคนประหลาดนะคะ
โอ้
คือสิ่งที่มันประหลาดอ่ะทุกคนมันหายากอยู่แล้วก็เหมือนกับเพชรถูกต้องไหมทุกคนเหมือนกับเพชรอ่ะนะคะทองยังว่าหาง่ายนะแต่เพชรเนี่ยหายากนะคะทุกคนให้หนูบอกว่าอะไรที่มันแปลกๆอ่ะนะคะแบบมันหายากอ่ะถึงขนาดคุณพ่อต้องบอกว่าเออถ้าคุณแม่เสียชีวิตก็จะไปบวชตลอดชีวิตแต่คุณแม่ก็ไม่ได้แบบมาเชื่อคำพูดอะไรแบบนี้นะคะทุกคนนะคะแต่เมื่อเขาพูดออกมาแม่ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะขออนุโมทนาบุญค่ะแต่สำหรับคุณแม่นะคะทุกคนคือคุณแม่ปรารถนาอยู่แล้วแม้กระทั่งอยู่กับคุณพ่อคือคุณคุณแม่ก็มีความคิดอยู่บ่อยๆว่าเอออยากบวชเนาะอยากบวชเพราะใจมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอยากบวชตั้งแต่เด็กแต่ว่าคุณแม่มีหน้าที่เนาะอันที่ที่เราจะต้องอยู่นะคะเพื่อเป็นอ่าที่พึ่งให้กับสามีอยู่เป็นที่พึ่งให้กับลูกอะไรเงี้ยถ้าเราทิ้งไปมันก็ยังไม่ใช่เนาะทุกคนมันก็ยังใจมันเรารู้ของเราเนาะว่าใจเรายังยึดมั่นถือมั่นอยู่อะไรเงี้ยนะคะมันไม่ใช่ตอนนี้เราไม่ใช่ชาตินี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่จะมา
น้ำไม่มี เออ น้ำไม่มี
วางอะไรแบบเพื่อที่จะออกบวชยังไม่ใช่เรารู้ของเราทุกคนบารมีบารมีเราสร้างสมมาแค่ไหนเรารู้เอออย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าคุณพ่อเสียชีวิตคุณแม่ก็ทุกวันนี้ก็ปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิแบบตลอดชีวิตอยู่แล้วทุกคนแต่ถึงวันนั้นคุณแม่ก็เหมือนบวชแต่บวชแบบเป็นฤาษีไว้ไว้เป็นผีบ้าเลยผมยาวผมไม่สระน้ำไม่อาบอะค่ะเดินเหมือนคนบ้านะอย่างนี้เลยนะนะคือคุณแม่แต่ถามว่าให้ไปใส่ใส่ผ้าเหลืองเข้าวัดไหมเอ้ยใส่โกนหัวแล้วก็อะไรนะใส่ชุดขาวอยู่ในวัดไหมไม่ใช่ค่ะทุกคนก็คือปฏิบัติอยู่ในป่านะคะอืมอะไรเงี้ยค่ะกินอาหารมื้อเดียวอะไรเงี้ยค่ะกินแต่น้อยกินอะไรนอนแต่น้อยกินแต่น้อยอะไรเงี้ยปฏิบัติให้มากอะไรเงี้ยค่ะเนาะแล้วกำลังทำอะไรตอนนี้จ๊ะ
จะทำส้มตำอยู่ครับ
อ่าทำส้มตำด้วยทุกคนวันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคนเป็นวันที่เราสองคนตายายก็ชิวๆหน่อยเนาะเห็นไหมคะมะละกอสับแล้วเอามะเขือเทศ เกิดเป็นคนนะทุกคนต้องเคี่ยวนะ สมุนไพรนะคะ กว่าเห็นไหมน้ำมันนวดอะกว่าจะได้สรรพคุณที่ดี มันต้องเคี่ยวผ่าน การเคี่ยวนะคะ อย่างยาวนาน จิตวิญญาณคนก็เหมือนกันค่ะทุกคน ถ้าเราอยากจะ เอ่อ ลึกซึ้งนะคะ เราก็ต้องเคี่ยวค่ะทุกคน เคี่ยวด้วยอะไร เคี่ยวด้วยความทุกข์นี่แหละ นะคะ เคี่ยวไป เดี๋ยวมันจะตื่นรู้ มันจะแจ้งของมันเองนะคะทุกคน ก็เปรียบเสมือนกับการ ที่เรานะคะ จุดตะเกียงเพื่อเพิ่มความสว่างนั่นแหละนะคะ จิตที่มืดบอด จิตก็เปรียบเสมือนตะเกียงนะคะ ที่ เอ่อ ยังไม่ได้จุดนะคะ เออ เนาะ เราก็เอาปัญญานี่แหละนะคะ เป็นดั่งไฟนะคะ ที่ไปจุด ในตะเกียงหรือว่าดวงจิตของเราให้มันสว่าง นะ เออ
หมู่บ้านปิดน้ำ
นะปิดเหรอ
น้ำประปาปิด
เออ ปัญญา สติและปัญญาเนี่ยเป็นเสมือน ไฟนะคะ ที่ไปจุดในดวงจิต ทุกคนเข้าใจ อ่ะ โอเค ทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูคุณพ่อตำส้มตำกันนะคะ เห็นโคกหลวง โอ้โห พ่อประทับใจอะไรกับโคกหลวงเหรอ พ่อดูคุณพ่อเอาครกมาใหญ่มาตำอ่ะ อื้อหือ
วันนี้จะทำให้เจ้ากิน
นี่ สุดยอด ทัพพีมันหายไปไหนอีกล่ะพ่อ
หายไปไหนเนี่ย
มาจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มตำกันนะคะ นี่ทุกคนคือ อันนี้จะเป็นคุณแม่ยังไม่ได้เก็บโต๊ะนะ เมื่อเช้าคุณแม่ทำไข่เจียว ทำไข่เจียวนะคะ ผัก ผักนะคะก็คือมี
อ๋อ หามัน
มะเขือเทศ มีพริก มีแตงนะคะ แล้วก็มีลูกไอเนี่ย นะคะ เมื่อเช้าคุณแม่ฝานบางๆ แล้วก็ เจียวกับไข่ทุกคน แล้วก็กินไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้เก็บ แล้วก็คุณพ่อนะคะ ก็ปอก มะละกอ สบายๆหน่อยทุกคนชีวิตอะนะคะ แบบว่าให้มันแบบเบาๆ หรือที่ภาษาวัยรุ่นที่เขาพูดกันอะจอยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้จอยทั้งวันนะทุกคน เดี๋ยวก็ต้องหาอย่างอื่นทำอีก แต่ว่ามัน มันก็ปล่อยปล่อยอะไรบ้างสบาย มาดูไปด้วยกัน มันเป็นปลาร้า ทำเองของคุณพ่อ ทำยังไงได้อะท่านผู้ชมเอ้ย สามีเขาอยากดูแลภรรยา ก็ให้คุณแม่ทำยังไงเนาะ ก็ไปฝืนไม่ได้เนาะ เออ ก็ปล่อยทุกอย่างตามธรรมชาติอะ ใช่ไหมคะ ขาดไม่ได้ อืม พอมาบนนี้เลย เออ พอเต็มที่เลย โอ้โห ร้องเพลงด้วย ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารคือส้มตำ กินบ่อยๆกินทุกมื้อกินทุกเดือนกินเกือบทุกวัน สะใจไหมคะชอบไหม มีมีความสุขไหม
แซ่บอีหลีครับ
มีความสุขไหม
อีหลีครับ
โอเค
โอ้ ไม่อยากคนเยอะเดี๋ยวมันละเอียดเกินไปจะเผ็ดเกิน
มาเราก็ต้องดูสิพ่อ ต่อไปค่ะใส่กะปิค่ะทุกคน
กะปินิดหน่อย
อืม
กะปินี่หอมนะ
อืม
แต่น้ำปลาร้า
เอามะเขือเทศลงไปกุเลนเลย
ไม่เดี๋ยวก็มะเขือเทศทีหลัง
อ๋อโอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแหลกเกินไป
ต่อไปนะคะปลาร้า ปลาร้าทำเองพูดสิ
ปลาร้าทำเองครับ
คุณลืมคำนี้ได้ยังไงอ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูด้วย น้ำลายไหลเลยหนูอ่ะ
อืม
ใส่
จานทัพพี พอจบไม่ต้องใส่น้ำปลา หิวแล้วเนี่ย
พ่อจ๋าหนูใส่นี่เลยเด้อ
ใส่ใส่มะเขือเทศเลย
เขาเอาอันนี้มาด้วยเอา
อืม
เอามะนาว
มะนาวเรียบร้อยแล้ว
ใช่เราต้องช่วยกันสองสามีภรรยา มีอะไรเรามีอะไรต้องเราต้อง balance กันเข้าใจไหมคำว่าผัวเมียมันต้องมันต้อง mix and match อะ เหมือนการร้องเพลงอะร้องไม่ตรงคีย์ตรงโน้ตมันก็เพี้ยนใช่ไหม สามีภรรยากันถ้าไม่ ไม่หาจุด balance มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ทุกคนมันจะตีกัน
เลย
พอไหม พอ
อุ้ยยัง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 
อยากให้ทุกคนเดี๋ยวไปถือกล้องมา ถ่ายตรงนี้อ่ะทุกคนดูทุกคนให้ทุกคนดูก่อน อืมไป อ่ะ
ไหนแม่
อ่ะเอาโทรศัพท์มา
ไม่เป็นไรพ่อแม่ไปเอาโทรศัพท์มา
เอาโทรศัพท์ให้ทุกคนนี่ พ่อจ๋าอย่าตามค่ะเขาใช้วิธี อ่าคลุกใช่ค่ะ เออ โอ้ หืมน้ำชม สุดยอดมากเลย
อันนี้คุณพ่อเปลี่ยนครกแล้ว
ใช่เฮ้ยพ่อคลุกนี้โอเคเนาะมันเนาะ
ใช่ครับ
ตำอร่อยอ่ะอืม อ่ะลองชิมนะ
น้อยไปหรือเปล่าเนี่ย
หนูก็ว่างั้นแหละทุกทีพ่อตำเยอะแบบเจ๊กะ
ไม่วันนี้เห็นว่า นึกว่าแม่ไม่ค่อยหิว
อืม พ่อจะไปคาดเดาอะไรได้อะพ่อ คนเรามันไม่ใช่มีอารมณ์เหมือนเดิมทุกวันหรอก
อืม
อืม เป็นไง
พอดี
เหมือนขึ้นสวรรค์ไหม
ความเปรี้ยว
อืม
ความเค็มพอดีหมดเลย
อ่ะ
แล้วก็ ข้อดีของนี่คือมะละกอกรอบมาก
โอเค มาเดี๋ยวเรามาใส่จานกันค่ะ ใส่จานจ้าอาจจะมีครกที่สองนะคะทุกคน
อร่อยเหรอแม่
อร่อยมากหนูไม่เคยกินส้มตำที่ไหนอร่อยมาก่อนเลย
เหรอ อือหือ
คือคือหนูไปกินส้มตำนะทั่วลำพูนมาหมดแล้วแต่ไม่มีใครสู้พ่อได้เลยอ่ะ
จริงเหรออือหือตายละ
จริง ทุกคนจริงนะคุณแม่ไม่ได้แบบว่าพูดเล่นนะจริง กินคำแรกก็แบบ
อือหือ
ตราตรึงซึ้งใจอ่ะหลับไม่ลงเลยอ่ะ
อือหือหลับไม่ลงเลย
ใช่ค่ะ อืมท่านผู้ชมดู น่ากินมากโอ้โหนี่อยากให้ทุกคนมานั่งกินด้วยจังเลย
เดี๋ยวเรานั่งกินไหนอะ
มีไก่ย่างนะหอมๆนะอืม
ตรงนี้เนาะ ย้ายก่อน ผมว่าจะ
ทุกคนดูสิ
คุณแม่ไม่พอครับ
คุณแม่ไม่พอนะคะต้องให้คุณพ่อตำเพิ่มนะคะเพราะมันอร่อยมากอร่อยจริง นี่ทุกคนดู เดี๋ยวคุณแม่จะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ อือขออนุญาตใช้มือนะทุกคน ขออนุญาตแบบอย่าถือสาเลยนะคะ ส้มตำที่คุณพ่อตำนี่แบบ อร่อยที่สามโลกเลยพ่อ ไม่เคยไม่มีใครตำมะละกอที่อร่อยเท่าพ่อมาก่อนเลยนะ พ่อจ๋า ก็ต้องภูมิใจในตัวเองนะ แล้วคือจะบอกว่ามะละกอที่ เอามาตำนะคะทุกคนก็จะเป็นมะละกอของเราเองนะคะนี่ในสวนอะ มันกรอบแล้วมันนุ่ม รอคุณพ่อก่อน เริ่มผัดแล้วนะคะทุกคน ผัดหมูสับนะคะ
ใส่คะน้าครับ
ใส่กระเทียมก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ ผักนะคะที่คุณพ่อซอยไว้นะคะก็ไปล้าง
กินถึงตอนเย็นเลยเนี่ยแม่
ใช่
แค่ฟิต เราต้องให้เขา ละลายก่อน
หอมมากเลยทุกคน เราคั่วใส่น้ำมันหมูนะคะแล้วก็กระเทียม แต่หมูมันออกจากช่องฟิตนะคะ มันก็จะแข็งๆหน่อย
เดี๋ยวเขาก็ละลาย
จริงๆก็แช่น้ำแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันละลายไม่หมด เดี๋ยวเราจะปิดไฟห้องครัวอยู่ทุกคน เราทำอะไรเสร็จก่อน ก็ใส่เลย มันละลายหมดแล้วนะ คุณพ่อเติมซีอิ๊วนะคะ เนี่ยการทำอาหารของคุณแม่กับคุณพ่อต่างกันมากทุกคน คุณแม่ทำอาหารนี่คือไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ปรุงไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ
แล้วใส่ ใส่ถ้วยไหม
ใส่ถ้วยอย่างเดียว ต่อไปก็ผงนัว อ่ะใส่ผัก มะเขือเอ้ยพริก
พริกแดงพริกหยวก เหลือชิ้นหนึ่งที่แม่ทำเมื่อเช้าไง ก็เสียดายก็เลยเอาลงผัดก่อนเพราะมันแข็งมันต้องให้สุกก่อน
ต่อไปก็ใส่คะน้ากับ คะน้าไทยกับคะน้าเม็กซิกัน
คะน้ากับคะน้าเลยครับ
เออ แล้วก็ผัด หอมมากเลย โอเค เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราตักใส่จานกันค่ะ
ไอ้อะไรนะ เต้าเจี้ยวอ่ะ
ก็พอแล้วเนาะ
หืม
ว่าแบบต้องใส่เต้าเจี้ยวพ่อทำอะไรพ่อก็อร่อยพ่อ พ่อแบบต้องไปเติมปรุงแต่งมันนักหรอก
ก็มีเนาะ
อืม ตักข้าวค่ะทุกคน ตักข้าวรอเลย
หลอกพ่อหรือเปล่า
ข้าวเนี่ย บลอก
หลอกพ่อทำกับข้าวให้กินหรือเปล่า
บอคนอย่างหนูนี่แบบถ้ามันไม่ได้นะพ่อเราต้องซื่อตรงใจกับปากเนี่ยเราต้องตรงนะพ่อเข้าใจไหม มันแบบนี้ มันอาจจะดูเหมือนเป็นคำแบบ คำหวานแต่มันคือเรื่องจาก จากหัวใจอ่ะ มันคือคำพูดจากหัวใจอ่ะ ทุกคนเดี๋ยว
กินกับข้าวสวยต้องใส่น้ำ
คุณพ่อเขาผัดอยู่นะไปถ่ายตรงนู้นไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันมืดเดี๋ยวจะติดไฟนี้อยู่
เอาจานไปนู่นเลยเดี๋ยวพ่อตัก เดี๋ยวไปตักนู่นเลย
ชม ดูเลย โอ้น่ากินไหมทุกคน กับข้าวสองตายาย
ผักคุณพ่อปลูกเอง
อยากให้ลูกมาอยู่ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
อยากให้ลูกกลับมาคืนสู่ธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นไปไว้ใช่ไหม
ครับ
แต่มนุษย์เราอ่ะต้องไปอย่างเงี้ยถูกแล้วโตมาก็ต้องไปเรียนรู้โลกนะคะไปเรียนรู้ทุกข์ก่อน นะคะ ต้องไป ไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องทุกคนมันมันมันไม่เข้าใจนะคะ มันต้องไปก่อนมันไปรู้ สุขรู้ทุกข์นะคะโลกภายนอกก่อน
เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ตำหรือว่าตำเลย
ตามเลย
ตำเลยเหรอ
นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม สองอย่างข้าว
ลูก
ว่าแล้วก็โทรมาเลยนะทุกคนลูกค่ะ ท่านผู้ชมคุณพ่อนะคะไปตำส้มตำมาเพิ่มนะคะ อือหือพ่อรู้ไหมพ่อยั่วท่านผู้ชมมากเลยอ่ะพ่อ ดูดู
ครกเดียวไม่พอครับ
ดูสิ <laughs> สองคนอ่ะ น้ำลายแตกอ่ะ
สองคนจะกินให้หมดเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ
ชิมให้ผู้ชมดูด้วยนะพ่อยังไม่ได้ชิมนะ
จะชิม ขออนุญาตนะคะทุกคนขออนุญาตใช้มือนะ อุ้ยเหมือนกันเลยพ่อ
ครับ
รสชาติเหมือนกันเลยอ่ะ ไม่ผิดเพี้ยนเลยอ่ะ อืม ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน เพราะมันมีส้มตำ นั่งนี่พ่อให้ท่านชมเห็นเลย เนี่ยเออ
ใกล้แม่กันไปเดี๋ยวจะชนกัน
มันเป็นยัง มันเป็นยังเดี๋ยวดูขยับเอง
เหรอ
เห็น พอวางนี้ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร
เลย ชวนท่านผู้ชมกินข้าวด้วยลืม
มาครับทุกคนมากินข้าวกับส้มตำกับคุณพ่อครับแล้วก็ <coughs> ผัดผักคะน้ากินด้วยกันนะครับกลางวันนี้
ใช่ค่ะ
ส้มตำ อืม
กับข้าวกล้อง ไม่ใช่ข้าวเหนียว ลูกจะบอกอร่อยมาก อร่อยแบบสุดๆเลยอ่ะ
มะละกอกรอบ
อืม ปลาร้าเอง ปลาร้าทำเอง
อืม ฟ้าร้องเหรอ
อืม
อืม ส้มตำต้องกินตอนกลางวันอย่างนี้ครับอร่อย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หุงใส่ธัญพืชห้าห้าชนิด มีถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วขาว ถั่วแดง แล้วถั่วอย่างไร
ถั่วดำ
อ่า
ต้องมีไก่ย่างคู่ ส้มตำไก่ย่าง
พอได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม
ครับ
บุ้มบุ้มบุ้มอ่ะ
อืม ทางดอยสะเก็ดหน่อย
อืม
อืม โอ้แซ่บ
ผัดเนี่ยไว้กินตอน
ตอนเย็นครับ
ตอนเย็นดิ
ในในในหม้อ
อืม
สามต้น แล้วก็ ผัก คะน้าเม็กซิโกอีกสามสามกิ่ง
คะน้าเหลือไหม
เหลือ
เดี๋ยวจะไปขาย
เหลือไม่เยอะเอาไว้กินนะกะ
นะ ยายสั่งอยู่ มันจะกินเอง
เหรอ เหมาะ
เหมาะแต่แต่เจ้า
เหมาะถ้าแต่ลำขนาดอะครับ
เจ้า คิดดูตำสองครกอ่ะทุกคน จะหมดอ่ะ
เวลาเขาตำคนเดียวเนี่ย มันจะหู้รสมือของตัวเองไง
อืม
ปลาร้าเขาก็บ่มีสารเหมาะ
อืม อ่ะพอปิดคลิปเลยเดี๋ยวเราจะกินต่อ
ครับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนหิวส้มตำรีบไปตำเลยนะครับ จะได้อร่อยเหมือนกันครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในวันวันหยุดวันแห่งครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่ เอาข้าวเหมือนกัน
เอาว่ะ
เอานี่อ่ะ
มา กินข้าวไปแล้วแม่ ซื้อวิตามินให้กินหน่อยนะ
ถ้าบัตรลำนะจะขนาดนี้ถ้าลำจะขนาดไหน ข้าวเป็นถังให้กับเดียว หมดอ่ะทุกคน ไม่มีปูไม่มีอะไรนะ แต่โคตรอร่อยอ่ะ
ไม่ใส่ปูครับ ทำไมถึงไม่ใส่แม่
ไม่มี
<laughs>